ส่วนของเตานี่นะครับมันวางลงไปเลยครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดู วิธีการทำงานของ เตาเทอร์โบนะครับของ BRS นะครับเป็นเตาชีวมวล ส่วนของเตานี่นะครับมันจะประกอบกันมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเคสมาให้เป็นเป็นเคสเป็นกล่อง เป็นกล่อง safety มานะครับเป็นเคสจะใส่มาอย่างนี้นะครับแล้วก็แพ็คมาแบบนี้แล้วก็จะมีรังถ่านมาให้ รังถ่านตัวนี้เป็นตัว เป็นตัวให้พลังงานนะครับเป็นตัวให้พลังงานกับ ตัว blower นะครับ จะใส่ถ่าน สอง เอ นะครับ สอง เอ สองก้อนนะครับ นะครับแล้วก็ นี่จะเป็นสายพ่วงมาให้นะครับ แล้วก็ มันจะเป็นสองทางเลือกนะครับ เราจะใช้พลังงานผ่าน ถ่าน สอง เอ หรือจะใช้ผ่าน power bank ก็ได้นะครับ เป็นตัวจ่ายพลังงานให้กับ ตัว พัดลมนะครับ ในแพ็กเกจเขาจะมาแบบนี้นะครับเขาล็อกมาให้นะครับมาดูว่า มันมีอะไรบ้างกดล็อกตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับตัวนี้จะเป็น พัดลมนะครับเป่าเข้า สู่ตัวเตานะครับ ล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี อันนี้ เขาจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นที่บังลมนะครับ เป็นที่บังลม เวลาประกอบเข้าไปก็ นี่นะครับจะมีส่วนเว้าตรงนี้เป็นไกด์ วางลงไปเลยครับ วางลงไปเลยนี่ครับ แล้วก็จะมี เป็นขา เป็นขาปรับระดับ สำหรับหม้อกระทะตูดแคบตูดกว้าง นะครับ จะปรับได้แบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นรูสำหรับเสียบ ตัวจ่ายพลังงานนะครับให้กับพัดลมนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราไปรู้ว่า หลักการทำงานของมันเป็นยังไง ไปเลยครับ ครับเดี๋ยวเราก็มาลองกันเลยนะครับ จะปรับไอ้นี่เข้าไปหน่อยเพราะว่า แก้วต้มน้ำผมได้เป็นอย่างนี้ เป็นแก้วตัวนี้นะครับที่ผมเคยใช้ นึ่งข้าวเหนียวนะครับ กรมอนามัยไม่ต้องสารแหน่เข้านะครับเพราะว่า มันใช้กับเตาถ่านนะครับพวกนี้ก็จะดำหน่อยครับ นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวจะลองจุดไฟกันครับ เชื้อเพลิงนะครับเราก็หักฟืน หักไม้ไปเลยนะครับอาจจะเป็นถ่านก็ได้ ไม้ก็ได้นะครับไม้เป็นไม้ที่แห้งนะครับไม่ใช่ไม้ผุนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นไม้ผุนี่มันจะมอดเร็วนะครับเป็นไม้แห้งๆนะครับอันนี้มันจะชื้นๆหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกบ่อยนะครับ จะมาลองดู ว่าเป็นไง เราหักกรอไว้เลยนะครับ ประมาณนี้ ใส่เลย เชื้อไฟนะครับผมจะใช้เป็น เขาเรียกอะไรไม้สนเกี้ย ใช่ไหมไม้สนเกี้ย มันจะทำเชื้อได้ดีนะครับ พอมันเริ่มติด เราก็จะใช้ตัวพัดลมช่วยนะครับ นี่คือข้อดีของมันนะครับ เราก็จะเปิด สวิตช์เลย จะได้ยินเสียง อันนี้จะเบานะครับ นี่จะเบาแล้วก็เปิดพัดลมตัวนี้พอเปิดตัวนี้ครับลมจะเข้าไปนี่เลย เห็นไหมครับเราเร่ง นี่ โดยที่เราไม่ต้องไปไปเป่าเหมือนเราก่อเตาถ่าน เราต้องคอยเป่าอันนี้คือจะจะไอ้นี่ให้เร่งให้เลย อ่าถ้าใช้กับถ่าน สอง เอ นี่มันก็จะเบาหน่อยนะครับถ้าเป็น power bank เนี่ย มันจะแรงกว่าเห็นไหม นี่ครับเราก็ค่อยๆนี่ครับ เห็นไหม นี่ครับ ความร้อนของมัน เขาการันตีที่ หกพัน วัตต์เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าต้มน้ำจะเดือดไหมครับ ผมเบาก่อนแรงจัดไม่ไหว ตรงนี้จะปิดนะครับตรงกลางนี่ตรงกลางนี่คือจะปิดนะครับ เปิดเนียนๆธรรมดาครับ เอ่อข้อดีของมันคือผมจะบอกว่ามันเร่งได้มันควบคุมอุณหภูมิได้ ในการที่เรา จะทำเมนูอะไรทักอย่างมันจะควบคุม ความร้อนได้เร่งได้เบาได้ นะครับ นี้ เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นไง ผมก็จะเร่งเลย บางคนบอกว่ามันจะเปลืองมันไม่เปลืองนะครับ คุณไทยทานเนี่ยสามกำมือเนี่ย ผมหุงข้าวสุกนะ ใส่ใส่ใส่ฟืนสามกำมือเนี่ย ผมไม่จะไม่ตัดแล้วนะผมจะปล่อยให้ดูไปเลยว่ามันจะเดือดหรือไม่เดือด สามกำมือเนี่ยผมหุงข้าวสุกนะ หุงก็หม้อทหารด้วย หม้อสนามหม้อทหารด้วย พอมัน มันไหม้ ฟืนหมดเราก็ ปรับไว้ที่เบา ปล่อยให้มันพ่นไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ เริ่มร้อนแล้วครับ อันนี้คือกำมือเดียวนะผมใส่ฟืนไปแค่กำมือเดียวเนี่ย จะเห็นว่าน้ำเนี่ยมันจะเริ่ม เป็นเป็นละอองเป็นเป็นเม็ดละ เนี่ยน้ำก็คือจะประมาณนี้นะถ้านึ่งข้าวเหนียวอ่ะ เนี่ยครับ เริ่มเดือดแล้ว ฟืนสามกำมืออ่ะ ประมาณฟืน ใส่ใส่เชื้อไฟเนี่ยประมาณสามกำมือมันขึ้นอยู่กับ มันขึ้นอยู่กับฟืนด้วยนะ เอ่อถ้าต้องเป็นฟืนที่แห้งไม่ใช่ฟืนที่ที่ที่ ผุ อย่างเงี้ยครับ เนี่ยกำมือเดียวเนี่ย เห็นป่ะ มันก็จะแบบนี้ครับ มันแล้วแต่คนถนัดแบบไหนครับใครชอบแบบไหนบางคนก็ว่ามันจะดูยุ่งยากไหมเตาฟืนแบบนี้แต่สำหรับคนที่ อยากสนุกมันสนุกนะเตาตัวเนี้ย ผมเรียกมันว่าเตาเทอร์โบนะ มัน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 ร้อนจริงเร็วจริงอ่ะ จะบอกเลยว่ามันมัน มันทันใจอ่ะ เราไม่ต้องมานั่งก้มเสียเวลาเป่าควัน นะครับ แต่คุณไม่ต้องกลัวว่ามันจะ เพราะว่ามันจะเป่าเศษ เศษเขม่าเศษอะไรออกหมดอ่ะ เนี่ยเดือดแล้วครับเนี่ยผมจะไม่เติมฟืนแล้วเนี่ยผมจะไม่เติมฟืนนี่คือเดือดแล้ว เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมครับ ก็คือต้มน้ำให้เดือดได้ พลังงานมัน มันมันพอดีผมวางไอ้นี่มันสะเทือนนะเสียงก็ดังหน่อยผมมันเก่าแล้วด้วย นี่ผมตื้อต่อเข้ามาอีกทีนะปกติเขาจะมีเคสมาให้เป็นกล่องเลยเราก็ ใส่เข้าไปในหม้อข้าวเรามันก็จะแพ็คเราเวลาเราแพ็คใส่เป้ใส่อะไรแล้วก็ใส่ไปในหม้อข้าวอีกทีหนึ่งมันก็จะสะดวกเนี่ยครับเรียบร้อยโอเค เนี่ยครับ คือ คือปกติเขาจะมีกล่องมีเคสมาให้ใช่ไหม เราพับเราเก็บอะไรก็ใส่ไปในหม้อข้าวอีกทีนึงแล้วก็แพ็คเข้าเข้าในเป้เข้าใน ในกล่องในลังที่เราจะพาไปอ่ะ อ่าสำหรับ สำหรับใครที่ว่าชอบ ก็หาซื้อได้ในลาด้านะ ผมนะผมผมได้มือสองมา ผมว่ามันสนุกอ่ะมันสนุกมันแล้วแต่มันเป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งมันก็ สนุกสนานดี สำหรับใครอยากได้ฟิล ก่อไฟแต่แบบบางสถานที่เขาห้ามก่อกับพื้นอย่างเงี้ย ครับอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ โอเคครับหวังว่า จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ยังไงเดี๋ยวจะมาใหม่นะครับ ใครมีอะไรที่อยากจะ สอบถามก็ทักมาได้เดี๋ยวผมจะ ทำเป็นคลิปให้ดูนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ